พวกเราอบจ.ศรีสะเกษ แน่วแน่ในปณิธาน วิสัยทัศน์พันธกิจมุ่งมั่น เพื่อบ้านเพื่อเมืองอันเป็นที่รักของเราทุกคน ส่งเสริมพัฒนาคุณภาพคนในท้องถิ่น สินทรัพย์ในดินสิ่งแวดล้อมป้องปรามทุกหน
ตามรอยเท้าพ่อพอเพียงเลี้ยงชีพเลี้ยงตน คุณธรรมค้ำคนบริหารตามหลักธรรมาภิบาล
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะพบกันในรายการอบจ.เพื่อคนท้องถิ่นอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะวันนี้แน่นามีแขกรับเชิญในรายการวันนี้เราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของ องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษค่ะในช่วงหลังวันนี้นะคะองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษภายใต้การนำของท่านวิชิตไตรสรณกุลนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษนะคะในช่วงโควิดเนี่ยนะคะเราทำอะไรกันอยู่บ้างนะคะวันนี้แขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยในรายการของเรานะคะมีหลายท่านด้วยกันนะคะท่านแรกค่ะท่านเป็นปลัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษท่านไกรศักดิ์วรทัศน์ค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะท่าน
สวัสดีครับ
ค่ะอีกท่านหนึ่งนะคะท่านเป็นผู้เชี่ยวชาญพิเศษขององค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษค่ะท่านอดิศักดิ์ทองจันแก้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ วันนี้ ที่เรามานั่งกันอยู่ตรงนี้คือศูนย์ประสานงานองค์กรแห่งการเรียนรู้องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษนะคะบริเวณพื้นที่ด้านหลังของอาคารสำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษตอนนี้เรามีเครื่องจักรกลเรามีทั้งผู้คนที่กำลังทำงานกันอยู่นะคะอยากจะทราบว่า ช่วงนี้นะคะเรามาทำอะไรกันตรงนี้นะคะเรียนถามท่านปลัดค่ะท่านคะ
ครับ เนื่องจากท่านนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษนะครับท่านวิชิตไตรสรณกุลเนี่ย ท่านมีนโยบายที่จะพัฒนาพื้นที่ภายในบริเวณสำนักงานเนี่ย ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งเราก็ได้พบว่าเรามีพื้นที่อยู่ตอนปลายหลังสำนักงาน
ค่ะ
ซึ่งแต่เดิมนั้นเนี่ยเป็นพื้นที่รกร้างว่างเปล่านะครับมีต้นไม้ขึ้นดูไม่น่าดูเท่าไหร่นะครับ
ค่ะ
ก็ เราก็มองเห็นว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ย มีพื้นที่ขนาดประมาณสัก50ไร่
ค่ะ
น่า จะนำมาใช้ประโยชน์ในการสร้างแหล่งเรียนรู้ในเรื่องของ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ได้
ค่ะ
เราก็เลยได้ไปนำเรียนท่านนายก ท่านนายกก็ได้กรุณาให้ความเห็นชอบในการพัฒนาพื้นที่ตรงนี้ครับจากพื้นที่รกร้างว่างเปล่าเนี่ยให้เป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง
ค่ะ
ซึ่งขณะนี้เนี่ยเราทำตัวโครงสร้างพื้นฐานของตัวโครงการเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับมีทั้ง
ค่ะ
พื้นที่ในส่วนที่เป็นโคกหนองและก็นานะครับ
โคกหนองนา
ครับ ซึ่งพื้นที่เนี่ย เราได้จัดสรรตามแนวคิดทฤษฎีใหม่ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ก็คือแบ่ง พื้นที่ออกเป็น 4 ส่วนด้วยกัน
ค่ะ
นะครับ ร้อยละ 30 แรกนะครับเราใช้ทำเป็นแหล่งเก็บกักน้ำ
อ๋อเป็นแหล่ง
อีกร้อยละ 30 ในส่วนที่2เนี่ยเราทำเป็นพื้นที่ในการที่จะเป็นพื้นที่นา
ค่ะ
นะครับอีกร้อยละ 30นะครับใช้เป็นพื้นที่ในการที่จะปลูกไม้เศรษฐกิจปลูกไม้ ที่เป็นประโยชน์สามารถสร้างรายได้
ค่ะ
ส่วน อีกร้อยละ 10นั่นนะครับใช้เป็นพื้นที่ในการที่จะจัดสรรเป็นในส่วนที่เป็นโรงเรือนในการที่จะเป็น ศูนย์สาธิตในการที่จะเป็นพื้นที่ในการเลี้ยงสัตว์นะครับซึ่งขณะนี้เนี่ยในตัวโครงสร้างซึ่งเราใช้แนวคิด
ค่ะ
30 30 แล้ว 10เนี่ยได้ดำเนินการเสร็จเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
วันนี้ก็เลยได้มานั่งคุยกันว่า ในการขับเคลื่อนในวาระต่อไปเนี่ย ในการที่จะนำ แนวคิด ตาม ทฤษฎีเศรษฐกิจพอเพียงก็ดีตามแนวคิดต่างๆที่ในหลวงรัชกาลที่เขาได้พระราชทานให้ไว้เนี่ย จะลงมาขับเคลื่อนกันเนี่ยเราก็มานั่งดูว่า มานั่งวางแผนกันว่าในพื้นที่ทั้งหมดเนี่ย ในพื้นที่แต่ละโซนแต่ละโซนเนี่ยเราจะทำอะไรกันบ้างซึ่งวันนี้เนี่ยเรา
อ๋อ
ก็ได้ตกผลึกความคิดกันแล้วนะครับว่า
ค่ะ
ส่วนหนึ่งเราก็จะทำเป็น พื้นที่สำหรับการปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่าง
ค่ะ
ปลูกไม้5ระดับ
อ๋อ
นะครับส่วนหนึ่งก็จะทำเป็นบ้านดินในการที่จะสร้างเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับแล้วก็แบ่งเป็นโซนที่จะปลูกไม้เศรษฐกิจนะครับปลูกไม้
อืม ค่ะ โอ้
ล้มลุกในการที่จะเป็น เหมือนกับเรามีพื้นที่ในชานพักของแหล่งน้ำเนี่ยเราก็จะทำเป็น ชานพักทองคำ นะครับเหมือนกับที่เขาทำคณาทองคำครับ
โอ้ <laughs>
เราก็จะปลูกพืชผักสวนครัวที่สามารถเก็บเกี่ยวได้ในระยะสั้น
ค่ะ
นะครับซึ่งวันนี้เรา ก็มานั่งคุยกันมานั่งวางแผนกันนะครับส่วนรายละเอียดเนี่ยผมว่าทางพี่อดิศักดิ์ทองยังแก้วซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญประจำองค์การบริหารจังหวัดเนี่ยท่านน่าจะให้รายละเอียดที่ชัดเจนที่มองเห็นเป็นรูปธรรมที่ชัดเจนกว่าผมได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะก็ขอบพระคุณท่านปลัดในเบื้องต้นนะคะที่มาให้ กรอบมาให้ความรู้กับเรามาให้แนวทางนะคะว่าเราจะขับเคลื่อนไปในรูปแบบไหนนะคะตอนนี้เราเตรียมพื้นที่ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะอย่างที่ท่านเรียนได้ทราบนะคะ
ครับ
วันนี้เรามานั่งวางแผนกันไม่ใช่แค่วันนี้นะคะ เราก็มีการวางแผนกันมาเรื่อยๆวันนี้ตกผลึกเป็นยังไงบ้างคะท่านอดิศักดิ์คะ
ก็ <coughs> วันนี้นอกจากว่าทุกคนจะเข้าใจเห็นพ้องต้องกันแล้วว่าที่ตรงไหนเราจะทำอะไรอะไรนะครับ
ค่ะ
เรายัง เล็งไปถึงการที่เราจะกำหนดวันน้อมรำลึก ของ ในการที่เราจะน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 9ว่าเราจะกำหนดกันวันไหนและก็จะมีการดำเนินกิจกรรมอะไรบ้างนะครับซึ่งถ้าเป็นไปได้เนี่ยเราคิดว่าเราจะกำหนดให้เป็นทุกปีเลยนะครับเป็นวันที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทั้งชาวองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษเองประชาชนที่จะเข้ามาร่วมนักเรียนนักศึกษานะครับก็จะได้ทราบว่าวันนี้แหละจะเป็นวันน้อมรำลึกนะครับเราจะได้กำหนดกันแต่ก่อนที่จะกำหนดวันน้อมรำลึกเราต้องมีการเตรียมความพร้อมก่อน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ คุณน้อยหนาทราบไหมครับว่าGDP ของประเทศเนี่ยเขาวัดที่เศรษฐกิจใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าการดำเนินการเรื่องนี้ ไม่ว่าจะเป็น คนมาช่วยทำนะครับช่วยคิดช่วยทำช่วยร่วมมือไม่ได้วัดกันที่
อืม
GDP
วัดด้วยอะไรคะ
เขาวัดกันที่ GHP
GHP
ครับ
คืออะไรเอ่ย
Gross Happiness Product วัดกันที่ความสุข
โอ
ครับ
้
ก็เพราะฉะนั้นพวกเราก็เลยร่วมมือร่วมใจกันครับคิดค่อยๆคิดค่อยๆทำไปทำยังไงให้พื้นที่ตรงนี้มีประโยชน์
ค่ะ
อย่างน้อยที่สุดก็คือว่า ข้าราชการพนักงานในองค์กรได้ซึมซับก่อน
ค่ะ
หลังจากนั้นก็จะ ให้ประชาชนได้เข้ามามีส่วนร่วมได้เข้ามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นำไปใช้ประโยชน์ต่อ นะครับซึ่งการดำเนินการเนี่ยคงไม่สามารถ
ค่ะ
ดำเนินการเสร็จภายใน 2-3 เดือนหรือ1 ปีนะครับเราวางแผนไว้ 4-5 ปี
ค่ะ
แล้วค่อยๆทำไป ตามหลักของปรัชญาเศรษฐกิจนั่นแหละครับคือว่า
ค่ะ
ด้วยความพอประมาณมีเหตุมีผล ที่สำคัญก็คือใช้ความรู้ นะครับในการเอามาทำน้องๆที่บางคนยังไม่เคยทำพอเรามอบหมายให้ทำเนี้ย
ค่ะ
ทำอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยบางทีตอนแรกเขาก็ไปไม่เป็น
ค่ะ
เขาบอกว่าถ้างั้นคุณก็ไปศึกษาความรู้ก่อน
ค่ะ
นะครับส่งไปศึกษาดูงานแล้วลองกลับมาทดลองทำดูเพราะสิ่งที่คุณทดลองทำเมื่อเกิดความชำนาญแล้วเนี่ย
ค่ะ
เขาจะสามารถถ่ายทอดให้กับคนรุ่นต่อๆไปได้
ค่ะ
นะครับนั่นคือเป้าหมายของศูนย์ครับ
ค่ะ แล้วที่เราขับเคลื่อนมาเนี่ยนะคะ มีตรงไหนที่เราเห็นเป็นรูปธรรมแล้วบ้าง หรือที่เราจะทำในระยะเวลาอันใกล้เดือน2เดือนเนี่ยค่ะ
ตอนแรกเนี่ยท่านปลัดได้นำเรียนแล้วครับว่าในเรื่องของโครงสร้างพื้นฐาน ซึ่งเราถือว่าเป็นเรื่องที่หนักมากในตอนแรก เนื่องจากว่า พื้นที่ที่เรามาทำเนี่ยเราไม่สามารถคำนวณปริมาตรดินได้ในตอนแรกเนื่องจากว่า มีการเอาดินออกไปจากพื้นที่ตรงนี้ไว้ก่อนแล้ว
ค่ะ
เพราะฉะนั้น เราจึงมีลักษณะว่า วาดเป็นโครงสร้างคร่าวๆไว้ก่อน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นในการทำเป็นโครงสร้างคร่าวๆเนี่ยเวลาดำเนินการขุดใน หรือดำเนินการปรับปรุงจริงๆแล้วมันต้องดูแลตลอด
ค่ะ
หมายถึงว่าต้องมีการพูดคุยกันตลอด
อืม
เดี๋ยวพนักงานขับเครื่องจักรกลที่อยู่ด้านหลังนะครับก็มีพอพักเที่ยงก็จะมา นั่งรับประทานอาหารร่วมกันแล้วก็จะมาปรึกษาหารือกันว่าเอ๊ะทำอย่างนี้ดีไหมถูกไหม
ค่ะ
นะครับมันก็เกิดความรู้ความชำนาญขึ้นไป
อืม
และที่สำคัญก็คือเกิดความรักความสามัคคีนะครับเพราะว่าเราไม่ได้จ้างใครทำ
ค่ะ
เรามาช่วยกันทำนะครับ
ค่ะอืมมาช่วยกันทำนะคะ
ก็ว่าตอนนี้ เห็นอะไรแล้วบ้าง
ค่ะ
ก็เห็นโครงสร้างนะครับแล้วก็เห็นภาพที่มันจะเกิดขึ้นในปีหน้าปีถัดไป
ค่ะ อือฮึ
นะครับซึ่งคิดว่ามันคงสำเร็จแน่นอน
ค่ะก็เห็นเมื่อก่อนนี้เห็นมีการช่วยกันปลูกหญ้าแฝก
ครับ
ถูกต้องไหมคะ
ครับ
ตอนนี้เรายังปลูกอยู่ไหมหรือว่าในอนาคตเนี่ยอันใกล้เนี่ยเดือน2เดือนเนี่ยเราจะมีการปลูกอะไรบ้างที่ได้จะเห็นเป็นรูปธรรม
ก็ปลูกไปเรื่อยๆครับปลูกไปเรื่อยๆหญ้าแฝกเนี่ยเรามีกล้าเท่าไหร่เราก็จะแซมเพื่อป้องกันการชะล้างของดินและยิ่งช่วงนี้ฝนตกหนักด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับมันก็ป้องกันได้เยอะ แต่ในส่วนของการปลูกต้นไม้อย่างอื่น ป่าสามอย่างประโยชน์สี่ปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างหรือต้นไม้ห้าระดับนะฮะ เราก็จะดำเนินการไปเรื่อยๆ
อืม
นะครับในขณะเดียวกันถ้าหากว่าทางองค์การบริหารส่วนจังหวัด ได้กำหนดวันน้อมรำลึกแล้ว
ค่ะ
และก็อยากจะเรียนเชิญ ไม่ว่าจะเป็นบุคลากรหรือพี่น้องประชาชนนะครับมาร่วมด้วยช่วยกันมาช่วยกันปลูกมาช่วยกัน
ค่ะ
ให้ความคิดเห็นครับ
มีหลายท่านที่บอกว่ามีความตั้งใจว่าจะมาบริจาคต้นไม้อย่างเงี้ยมาได้เลยไหมคะหรือยังไงคะ
ตอนนี้เรากำลังลีดรายการอยู่ครับ
อืม
ว่าที่เราต้องการต้นไม้เนี่ยเราต้องการ อะไรบ้าง
อ๋อ
นะครับตอนนี้วางผังเสร็จแล้วเราก็จะดำเนินการ ขุดหลุมไปตามผังนั่นแหละเสร็จแล้วเราก็จะได้ทราบว่าเอ๊ะตรงนี้เรายังขาดต้นอะไรอยู่นะครับ
อ๋อ อืม
ต้น บางชนิดก็ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านปลัดบริจาคมาก็เยอะ นะครับแต่ว่าก็ยังขาดอยู่ครับ
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่าน่าจะไม่เกิน2 อาทิตย์นี้แหละครับจะแจ้งให้ผู้ที่ต้องการที่จะบริจาคได้ทราบว่าเราต้องการ ไม้ชนิดไหนบ้างครับไม่ว่าจะเป็นไม้
ค่ะ
ผลไม้กินไม้ใช้สอยนะครับเดี๋ยวเราจะ
ค่ะ
ขอความอนุเคราะห์บอกให้ฟังครับ
แล้วพวกสัตว์น้ำอะไรจะมีไหมคะอยู่ในศูนย์ของเรา
จริงๆแล้วเรามีฐานการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำด้วยครับซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย
อืม
ในอดีตหลายๆปีเนี่ย เราเคย ดำเนินการแล้วก็เอาพันธุ์สัตว์น้ำเนี่ยไป บริจาคไปถวายให้วัดเพื่อทำเป็นเขตอภัยทานก็หลายวัดอยู่ฮะขณะนี้แต่เนื่องจากว่าในปี
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ถัดมาเนี่ยมันเขื่อนแตกครับ แล้วก็มี น้ำทะลักเข้ามาก็พันธุ์ปลาก็ไปหมดปีนี้เราจะเริ่มใหม่
ค่ะ
นะครับเริ่มใหม่ <laughs> คือถ้ากับว่าเริ่มนับหนึ่งใหม่
<chuckles> ค่ะ
ครับ
ค่ะ
แต่ด้วยความรู้ความชำนาญของ พนักงานที่เขาดำเนินการเรื่องนี้ก็คิดว่าคงจะถ่ายทอดความรู้ให้กับพี่น้องประชาชนได้
ค่ะ ค่ะทราบว่าท่านปลัดคะทราบว่าเราได้วางแผนเรื่องของปศุสัตว์ไว้ด้วยใช่ไหมคะที่จะทำอยู่ใน ที่ดินผืนนี้อะค่ะ
ครับครับ
จะมีอะไรบ้างคะท่าน
ที่จะเอามาใช้เป็นหลักเลยนะครับก็ตัวนี้ เราคงเลี้ยงโค นะครับเลี้ยงโคแต่ว่าโคเนี่ย
โอ้
เราไม่ได้ไปจัดซื้อไปหามา เป็นของบุคลากรของเราเองนะครับแล้วเราให้เขาเอามาเลี้ยงในพื้นที่แต่ว่าเรามีเงื่อนไขเดียวครับ
อ๋อ ค่ะ
คือปุ๋ยเนี่ยต้องเป็นของเรา
อะไรคะ อ๋อ
เราให้พื้นที่เลี้ยงนะครับเราปลูกหญ้าให้แต่ว่าปุ๋ยเนี่ยเราขอมาใช้ประโยชน์นะครับแล้วก็
ค่ะ อือฮึ อืม
เตรียมการไว้อีก2อย่างก็คือเลี้ยงเป็ดกับเลี้ยงไก่ไข่ครับ
โอ้
เพราะว่า ทั้งสอง สัตว์สองอย่างเนี่ย สามารถให้ผลผลิตได้เร็วนะครับให้ผลผลิตได้เร็วแล้วก็เราสามารถเอาผลผลิตเนี่ย
ค่ะ
ไปดูแลเด็กนักเรียนเราซึ่งเรามีโรงเรียนในสังกัดเนี่ย39โรงสามารถที่ไปสนับสนุนเป็นอาหารกลางวันโครงการอาหารกลางวันของเด็กนักเรียนได้
อ๋อ
นะครับ แล้วก็ ปุ๋ยที่เกิดจากเป็ดจากไก่เนี่ยเราก็จะได้เอามาใช้ประโยชน์เพราะว่าในตู้โครงการเองเนี่ย
ค่ะ อือฮึ
หนึ่งฐานการเรียนรู้ก็คือในเรื่องของการทำปุ๋ยอินทรีย์
ค่ะ
นะครับเราก็จะให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เกิดการเรียนรู้ฐานของการทำปุ๋ยอินทรีย์เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น น้ำหมักชีวภาพก็ดีหรือปุ๋ยอินทรีย์แบบไม่กลับกรองอย่างนี้ก็ดี
ค่ะ
ผมว่าไอ้สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ย ถ้าได้มีการเรียนรู้เนี่ยก็สามารถเอาไปใช้ในครัวเรือนได้
ค่ะ
เอาไปใช้ประโยชน์ในการเกษตรของแต่ละครอบครัวได้นะครับซึ่งตรงนี้เราก็เตรียมไว้นะครับทั้ง
ค่ะ
มูลวัวมูลควายทั้งในส่วนของเป็ดไก่เนี่ยเราก็เตรียมเอามาทำในเรื่องของฐานสนับสนุนเป็นปัจจัยในการทำฐานการเรียนรู้ในเรื่อง ของปุ๋ยอินทรีย์ฮะ
ค่ะ ค่ะ ท่านอดิศักดิ์คะท่านอยากจะฝากอะไรกับท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการของเราอยู่ไหมคะในช่วงนี้อะค่ะค่ะ
ก็ฝากว่าสถานที่แห่งนี้นะครับบริเวณหลัง องค์การสำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยต่อไป มันไม่ใช่ของอบจ.นะครับเป็นของทุกท่าน นะครับที่ท่านสามารถที่จะเข้ามา ศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับและทีนี้แล้วเราก็จะ พยายามนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านนายกวิชิตไตรรัตน์กุลเนี่ยท่าน มีวัตถุประสงค์อย่างแรงกล้าและก็มีความตั้งใจที่จะทำให้ องค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษเนี่ยเป็นองค์กร ของประชาชนนะครับแล้วสามารถที่จะมาใช้ประโยชน์ ได้เต็มที่นะครับในบรรดาทีมงานที่วางแผนก็ดี ร่วมกันทำก็ดีก็ทำด้วยความตั้งใจครับและก็เต็มใจทำนะครับแล้วก็คิดว่า อีกไม่เกิน 30 ปีแล้วครับ ทุกอย่างตรงนี้จะเป็น แหล่งท่องเที่ยว แหล่งหนึ่งของจังหวัดศรีสะเกษ
อืม
ที่ ชาวต่างจังหวัดหรือพี่น้อง ประเทศเพื่อนบ้านหรือเราอยู่ใกล้เพื่อนบ้านนะครับอาจจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแหล่งใหม่ของจังหวัดของประเทศไทยครับ
ค่ะเราไว้วางแผนไว้อย่างนั้นนะคะ
ครับครับก็อยากให้เป็นอย่างนั้นครับ
ค่ะเชิญท่านปลัดคะมีอะไรจะฝากท่านผู้ชมที่กำลังชมรายการเชิญท่านค่ะ
ครับ อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับว่า นอกจากจะเป็นสถานที่สำหรับเป็นแหล่งเรียนรู้ในเรื่องของ การนำ ทฤษฎีใหม่ หรือว่าการนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มาใช้เป็นแนวทางในการดำเนินโครงการก็ดีนะครับตรงนี้ยังจะเป็นพื้นที่ที่ท่านสามารถใช้เป็นสถานที่ออกกำลังกายในยามเย็นได้นะครับ
อ๋อ
เพราะว่าเราก็เตรียมพื้นที่สำหรับเป็น ทางสำหรับให้เป็นลู่วิ่ง หรือว่าเป็นทางเดินนะครับสำหรับผู้ที่รักในการที่ออกกำลังกายภายใต้บรรยากาศธรรมชาติ
<chuckles> ค่ะ โอ้โฮ
นะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งนะครับจะเป็นจุดหนึ่งที่ท่านสามารถ ใช้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ในการออกกำลังกายเสริมสร้างสุขภาพของท่านได้นะครับ
ค่ะ
สุขภาพดีไม่มีขายอยากได้ต้องทำเองครับ
ค่ะ <chuckles> ค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้นะคะรายการของเราก็คงจะให้ประโยชน์นะคะกับท่านผู้ชมที่กำลังชมพวกเราคุยกันอยู่เนี่ยนะคะเดี๋ยวเราจะไปชมบรรยากาศรอบๆตอนนี้นะคะเสียงที่เครื่องจักรกลกำลังทำงานอยู่นี่นะคะแล้วก็ เจ้าหน้าที่ของเรานะคะที่ลงไม้ลงมือนะคะสร้าง ที่ดินผืนนี้เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ที่สำคัญแล้วก็เป็นที่ศึกษาดูงานนะคะเพราะองค์การบริหารส่วนจังหวัดศรีสะเกษเรามีความตั้งใจว่าจะให้อบจ.ศรีสะเกษนั้นเป็นองค์กรแห่งการเรียนรู้ค่ะ ค่ะแต่วันนี้นะคะน่าเสียดายเวลานะคะเวลาในรายการอบจ.เพื่อคนท้องถิ่นเวลาหมดแล้วค่ะในนาท่านปลัดนะคะท่านคุณอดิศักดิ์ทองจันแก้วนะคะก็ขอลาท่านผู้ชมทุกท่านไปก่อนนะคะท่านสามารถติดตามรับชมรายการของเราผ่านทาง SBS Cable TV ทาง YouTube และสื่อออนไลน์ทุกสื่อของอบจ.ศรีสะเกษนะคะ วันนี้เราทุกคนนะคะ ลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ